หน่วยบักเกียโลนนี่เห็นบ่นี่ อืมสุก เกีย กะจีนตำข่าขี้กะตือกครับนี่ตำเห็นแต่สมัยเป็นเด็กน้อยครับ เพิ่นตำข่าขี้กะตือกตำแล้วก็ กินกันนี่ บักเกียโอ้ ยังยั่งอยู่ครับพี่น้องพืชสมุนไพรข่าขี้กะตือกเลยนี่ตำบักเกียนี่ เป็นเด็กน้อย ต้นบักเกีย อ๋อยัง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 มีอยู่ยังมีอยู่ สรรพคุณน่ะลุน มันสุกมันก็หวานแต่บ่ค่อยนี่เนาะ มะเกือต้นมะเกือ สูงเชิญเชิญครับ ต้นมะเกือเด้อนี่ต้นมะเกือ เบิ่งหน่วยมันก็ดกอยู่เด้พี่น้อง ดกอยู่ สรรพคุณเอาไปตำข่าขี้กะตือกแป <laughs> สมัยเป็นเด็กน้อยดอก ครับผมนี่ล่ะ